มีน้องๆขอมานะครับผมให้กินเบอร์เกอร์หมูนะครับผมมีอย่างละ27บาทแล้วก็มีอย่างละ30บาทนะครับผม แกะเลย กินเลย
อร่อย
นี่นะครับผมหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับผมมีหมู2แผ่นนะ มีหมู2แผ่น30บาท